เอามาทักทายสบายดีตอนเศร้าพี่น้องมื้อนี้ก็เบาจันก็จะพาพี่พาน้องมายามกับดักหนูที่ว่าเมืม่อวานก็มายามอยู่พี่น้องเราโบม,มานแล้วก็ที่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิง่งได้ชมแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมานบเกิดมาลุ้นติดตามเฮาช่วงกันบ่มานก็ยังใช้คือเก่าแล้วก็ปะอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็จังคอยมาเบิ่งเอาเน่ยนั่นแหละถือบ่เธอเก็ไปบ่มีบ่บนไปแล้วไปเด้อนะไปเบิ่งนํากันพี่น้องลุ้นนํากันเลยสิมานบ่ คนหลังแรกกันเลยพี่น้องเไยสิมานบอโอ้ยบักตูดปูดไปทางใดโอ้ยพี่น้องกับลันโอู้กลับลันอยู่บอไอ้พี่น้องโอู้แสดงว่าหนูใหญ่ได้นี่นะพี่น้องเอ้ยแต่บยบัดดิ้พี่น้องอู้นี่ไอ้ยลันบัดดิดพี่น้องเอ้ยเน้นอู้ ใส่อยู่นี่ไปทางได้แต่ดึงไปอยู่อยู่ทึงพื้นคิดว่าเรียบร้อยเลยสิละลานฟ้าแหละขออน,นุญาตใส่ตัวก่อนพี่น้องอหลังเล็กแห่งมารเขาละลานฟฝ้าละพี่น้องเอ้ยลานบรติดซ้ำไปเบางหลังที่ซองบางดูโอ้ม๋อนนีาเนี่ยมีรุ่นอยู่บ่บักตูดปูดไปทางใดนี่อันนี้จะบลล์ลันพี่น้องอยู่คือเก่านี่แหละไว้อีกคนพี่น้องไอ เอาปุกไปอีหย่าดหยาดคุณมาเมฆหินอยู่หันหลังนึงอยู่บนทิพเข้มคองหันซองหลังพี่น้องแล้วก็อยู่หันลหลัง,น,ลงนึ่งก็ไปเบิกอือ้มชิมันจักตัวจักได้บ่มันนี่นี่พี่น้องเอ้ยมันจักตัวเลยไหมอ้อันนี้เก่าโบราณพี่น้องเอ้ยอยู่คือเกา่าหนูนี่ยังมีอยู่นะพี่น้องเอ้ย เดีมันทำบุคกครับเดีกับบลายดอกมีบลายหลังนี่ดูปากหูเป็นเนืน้ออะไรปากหูกับกระินเยอะมันต้น่นทับนี่พี่น้องมันต้นมัดซับหลังเ,าเัาบ่มักบ่มักเยอะยังเยอะหอยบอ่พี่น้องอันนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเลยเอาไปนี่ อย่ามาประมาณสี่หาหลังมิดอินซิมอยู่นี่ก็อยู่ชิลๆพี่เนอะโอ้เนี่ปลาใส่เหี้ยวมันจะเป็นอย่างเช่นบะหมี่ห้อยนะพี่เนาะเฮากระฮักเคลียเคลียอะไรใส่ไบช่างใส่อะไอาศัยแต่ว่ามันเละไปละมาแล้วไม่กินคาะมีมันต้นหลายๆพี่เนอะ แล้วเขาก็มากรองไว้ปลากรองไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็เขาจึงมาเบิงแล้วก็ว่ามันกินก็จึงคอยมาใส่หน่ยก็น่าจะถทีอ,อยู่แต่ว่าเขาบ่ามีมันหันนะพี่น้องมันก็ต้องอาศัยต้องได้ซื้อนะพี่น้องเลยนี่ก็บรรลณ์เลนี่ยังอยู่นี่แหลยอ๋อ บบกตุดปูดไปทั้งใดมดนี่ก็บาลอยู่นี่เด้อตัวนี้ก็บาลอยู่คือเก่านี่อยู่นี่เด้อบาทนี่ไรันได้ไหม อู้พี่น้องนี่อยู่ท้องเข่าเลยหากมาพี่น้องเลยบอจนันยังใส่ใบคือเกา่จาจังจะคอยไม่หยามเอกพี่นอ้อยอยู่ท้องเข่าเดียวพี่น้องยังเหลือหลังชุดท้ายพี่น้องหลังชุดท้ายหลังเดียวนี่นี่แหละมานบอพี่น้องลันบอลลันบอลบัลันพี่น้องเลย เขาจะลาดอัดอยู่หันละมัดละบันนี้นะหมายในชีวิตลังอยู่ท้องเขาตัวเดียว ไปบานเนี่ไปเบิรงอยู่บนในเขมหัวในหัวกับอันอาอยู่ข้างคองสามหลังยังมีกับเจ็ดหลังจะมีความหมานอยู่บไ่ไปเบิรงนนับกันเลยพี่น้องขออนุญาตตัดภาพไปก่อนลุยเอาผลงานยามกับกับดักของพวกเขาก็เท่อา,า,า,ามืดแล้วพี่น้องเออยู่นี่มีบ้องสามหลังเมื่อเติมอีกกับสามหลงังแต่ว่าทึกหนูท้องเข่าแต่หนึง่งอยู่บนกับแพงบนทืนึกก็เลยไปบนได้ถ่ายเลยพี่น้องเอมาถ่ายอยู่บนนี่ไปสรุปกันเลยพี่น้องเอสรุปผลงานพี่น้อง การเก็บกับดักอนายามกับของเขาก็จะมดเป็นที่ให้พ่อยล่ะน,นี่ก็เนี่ยพอได้ปีงพี่น้องหนูท้องข่าวชงตัวพี่น้องนประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเอาขอขอบใจเข้ามาครับชุมเบิ่งแลี้ยก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกำลังใจน้ำพีนำน่น้ำน้องน้ำแอพซีมดสูบผู้ชมคนทางฝั่งลาวและไทยที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวจันขอให้ลำลำรวยรวยเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่บายพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แสดงความขอบใจบาย Cring! Que não. Vai!